อ่ะสวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ กับช่างติ๊กเช่นเคยนะครับ ก็มาดูจักรเล็กตัวนี้ซิงเกอร์นะครับ รุ่น หนึ่งห้า บี จี นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งห้าแปด นะครับหนึ่งห้าแปด นี่หนึ่งห้าเก้านะหนึ่งห้าแปดนะครับ โอเค ก็เป็นตัวจักรเย็บที่เยอะนะครับ รุ่นนี้ซิงเกอร์รุ่นนี้ถือว่าเยอะนะครับ ขายดีในสมัยนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าได้เอามาซ่อมนะครับ ก็เช็คดูคร่าวๆค่อนข้างจะสวยงามนะครับสภาพเดิมดีนะครับ สภาพเดิมดีนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เอ่ออะไรนะครับ ตอกเลขตอกยี่ห้อ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มาก นะครับ นะครับ จะมีอะไรของเขา เขาจะมีเลขกำกับนะครับ แม้กระทั่งโรตารี่หมุนรอบก็จะเป็นของซิงเกอร์เขาเลยนะครับ ก็ มาเล่าปัญหานะครับ ตัวนี้ก็คือจะกระโดด ตัวนี้ก็มาเช็คดู ก็ ใช้ได้ครับ โอเค ไม่มีอะไร ก็ปัญหานี้ก็คือที่เข็มนะครับ ที่เข็ม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เข็มเป็นหลักนะครับ จักรเล็กก็ ดูดูดูนิดนะครับ ก่อนที่จะซ่อมนะครับ ก็ จะไม่เสียเวลานะครับ เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ เข็ม ที่ลูกค้าใส่มานะครับ เป็นเข็มเทียมนะครับ เข็มเทียมปัญหา ก็คือขนาดของก้นเข็มนะครับ ขนาดของก้นเข็มนะครับ มัน เว้าน้อยนะครับ พอเว้าน้อยก็ทำให้ ห่างโรตารี่นะครับ ก็ใช้ไม่ได้ทำให้ห่างแล้วก็กระโดดครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะซื้อเราก็เราเราจะ ให้ช่างซ่อมก็ตรวจสอบเรื่องเข็มเป็นหลักนะครับ ถ้าจักรเล็กนะครับ จักรเล็กก็จะเป็นนี้นะครับ เอ่อตัวดีนะครับเขาจะ บ่าตัวนี้จะลึกนะครับทำให้ชิดเข็มนะครับให้ชิดโรตารี่นะครับ ชิดรอบ ทำให้เกี่ยวได้ smooth นะครับ smooth ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัว ที่ถูกๆส่วนใหญ่ตัวปาดนี้นะครับ ที่ปากนี้นะครับ มันจะ สูง นะครับ พอสูงนะครับก็จะห่างโรตารี่นะครับ ห่างโรตารี่นะครับ ส่วนใหญ่ช่างจักรก็ไม่รู้นะครับ ผมสังเกตดูนะครับ เพราะว่าจักรเล็กนะครับ ระบบการซ่อมนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีการตั้ง เพราะว่า ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ จะไม่มีการบังคับให้ซ่อม นะครับ จะไม่มีการบังคับให้ซ่อมเช่นไรนะครับ ก็ดูที่ตัว ต้องขออภัยอาจจะต้องพลิกนะครับ ตัว โยกนะครับต่างๆนะครับเช่นตัวโยกนี้นะครับหรือว่าตัวโยกโรตารี่หรือโรตารี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ อ่าโรตารี่ตัวนี้นะครับ ก็อาศัยเป็น สลักนะครับสลักตอกเข้าเพลาเลยซึ่ง สลักนี้หมายความว่าไม่มีการให้เคลื่อนหรือ เอ่อ ตั้งตกแต่งนะครับตัวนี้เขาบังคับไว้นะครับก็คือใส่แค่เข็มอย่างเดียวนะครับใส่แค่เข็มอย่างเดียวต้องให้ใช้งานได้เลย ถ้าใช้งานไม่ได้ก็คือเป็นที่เข็มนะครับมันถึงจะมี mark ไว้เขาไม่มันไม่สามารถที่จะตั้ง นะครับสามารถที่จะตั้ง ได้โดยใช้ ทั่วไปนะครับถ้าจะตั้งก็คือต้องเป็นเทคนิคของช่างนะครับ แต่ไม่ว่าตัวโยก วงเดือนนะครับหรือว่า ตัว โยกเขาควายก็จะเป็นสลักเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมก็โยกให้ดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นสลักนะครับสลักทะลุเพลามันไม่สามารถที่จะตกแต่ง นะครับได้สาเหตุหลักๆนะครับก็เรื่องเข็มนะครับที่ผมมาบอกกล่าวตัวนี้ไว้นะครับจากเหล็ก อ่าตัวนี้ซิงเกอร์แท้แน่นอนนะครับเห็นไหมครับมีป้ายซิงเกอร์นะครับ โบราณจริงนะครับตัวนี้อ่า serial number นะครับ รุ่นหนึ่งสามหนึ่งห้าแปดนะครับ นะครับตัวย้ำนะครับเดิมๆสภาพดีนะครับ ก็ ถ้าเป็นใช้งานหนักๆส่วนใหญ่นะครับลายจะ ไม่มีนะครับสีดำก็จะจะจืดกว่านี้นะครับตอนนี้ถือว่าใช้งานไม่หนักนะครับ ลวดลายก็ค่อนข้างจะสวยงามมีศิลปะใน เอกเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ของตัวเขาเองนะครับซิงเกอร์รุ่นนี้ ก็มาบอกกล่าวเท่านี้นะครับว่าก่อนซ่อมจักรก่อนที่จะเอาจักรไปซ่อมควรควรตรวจสอบเรื่องเข็มนะครับเป็นหลักนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับตรวจสอบเรื่องเข็มนะครับเพราะว่าจักรเล็กนะครับไม่ยากนะครับ อ่ะขอบคุณครับนะครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับสวัสดีครับ